สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้แดงมื้อนี้ยาวๆต่อไปเลยมื้อนี้พักผ่อนอยู่บ้าน ทำคลิปอย่างเดียว เนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อหวยช่างคมก็ลงไปแล้วน้องยาย่าก็ให้คำตอบไปแล้วป้าน้องยาย่าเนาะแล้วก็ ไอ ของพ่อสิงห์ก็ให้คำตอบไปแล้ว ยั่งของพ่อเดชนัดวันที่ยี่สิบบ่อ่าพ่อเดชเจ็ดสามตรงๆเจ็ดสามเจ็ดสี่ เนาะเพิ่นก็เน้นให้ที่เจ็ดสี่เจ๊แดงว่าเจ็ดสามแน่นอน <laughs> แต่ว่าอย่าว่าเถาะเว้าละอายเพิ่นบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ เบียได้แต่วิเคราะห์ว่าเจ็ดสาม เจ็ดสาม แปดสาม ศูนย์สาม ได้แต่วิเคราะห์ ก็ล่อหวยล็อก เอ้ยล่อล่อหวยหลักกทมล่อแม่สว่างคาดว่ามื้ออื่นมื้ออื่น เพิ่นก็นัดมื้ออื่นแล้วล่ะแต่ว่า จะจะบ่ว่างไปเอาเนาะ ได้มามื้อใดก็มื้อนั้นล่ะจะรีบลงให้ทันทีบ่มีกักบ่มีหวงอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็พิจารณากับเจ้าอื่นประกอบก่อนจะตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ท้ายไว้เจ๊แดงซื้อตั้งหกสาม สามหก หกสาม สามหก แม่เลขทั้งที่เลขเขาเจ้ามาเจ็ดเนาะ พอไอ้บางคนก็บอกว่ามาหก บางคนก็บอกว่าหกบ่มายังบ่เชื่อเส้นเจ้าของอยู่ เซียนหนองคาย งวดก่อนมันก็ให้ศูนย์กับเจ็ดไปมักที่ศูนย์เลขต้องติดศูนย์ติดเจ็ดแต่ว่า เลขสร้างคมก็ติดศูนย์ติดเจ็ดมันก็เลยเข้า เป๊ะเข้าทางเจ๊แดงที่จะมักเนาะค่ะเนาะ ก็เลยนั่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงสั่งซื้อครีมทางมาได้ชุดละ สามพัน บาทเนาะค่ะ สามพัน บาทถ้าเอาสามอย่างตอนนี้แถมให้สามอย่างเด้อค่ะเด้อเด้อ แถมตัวนี้เป็น สองพัน พอดีตัวนี้ก็ห้าร้อยตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบเป็นเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบ เนาะเจ๊เจ๊แดงให้อยู่พันหนึ่งในว่าถึงวันที่ห้านี่เท่านั้นเนาะถึงวันที่ห้านี้เท่านั้นท่านถูกเลขแล้วก็ได้มาซื้อเลยเลยวันที่ห้าบ่ได้ได้ค่ะได้ราคาเดิมนะพิเศษพิเศษสำหรับคนที่ถูกหวยคนที่ไม่ถูกก็ซื้อเลย ซื้อตัวนี้ซะก่อนจังซื้อหวยเจ๊แดงบอกไว้แล้วผู้ใดบ่ถูกผู้ใดอยากกินนะอย่าไปก็ว่าตเอาเงินเลขซื้อครีมโอ้ยท่านเบิดปีสิถูกเพราะสามเที่ยบ่เดี๋ยวนี้ว่าอยากเว้าดอกคือเจ๊แดงนี่ล่ะเนาะต้องซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก่อนสิ่งที่มีประโยชน์ซะก่อนค่อยมาซื้อหวยมันเป็นการคาดหวังหนึ่งในร้อยเนาะค่ะนะหนึ่งในร้อยเราซื้อยี่สิบตัว กะหนึ่งในยี่สิบซื้อสามสิบตัวก็เจ๊แดงซื้อเป็นสามสิบตัวคนมั้งค่ะแต่ละงวดแต่ละงวดเนาะสามสิบตัวมันจะบ่ถูกได้จังใดถูกมันก็บ่ถูกทุนค่ะเนาะขอบอกว่าถ้าซื้อเฮาซื้อหลายๆมันไม่ถูก ถ้าถ้ามันซื้อถูกบุญถูกลางที่เดือนสกาวคือพหัสมันก็ได้หลายได้สองเด้งเนาะแต่เจ๊แดงก็ได้สองเด้งคือกันแต่ว่าได้น้อย โอ้ยบอกมาเรื่องหวยมีโอกาสเที่ยเดียวจังพลาดโอกาสไปจังใด คนที่โทรบอกเจ็ดสาม J แดงก็ลงคลิปไปแล้วเด้อแม่น่ะ แม่กนกน่ะอืมคนที่โทรบอก J แดงตัวเดียวเจ็ดสามฟันธงงวดนี้เพิ่นให้สามตัวพุ่นนะคะสามตัวให้รีบซื้อลอตเตอรี่ไว้ถือรางวัลที่หนึ่งแน่นอนเนาะค่ะมันถือตัวหน้าอีกสามตัวนั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่ต้องกลับเพิ่นว่ามั่นใจขนาดนั้นเด้ เอา หวยเซียนหนองคายกับมาแล้วมื้อนี้วิเคราะห์งวดก่อนมันก็วิ่งศูนย์กับเจ็ดเนาะ วิ่งศูนย์กับเจ็ดเอาที่สำคัญ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่งซื้อครีมได้ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดอยู่หน้าจอนี่นะท่านผู้ชมโทรไปได้ค่ะโทรไปได้เบอร์ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า หก สาม แปด ห้า แปดน่ะแอดไลน์เข้าไปเลยค่ะแอดไลน์เบอร์ที่ท่านโทรศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดนี่โทรเอาค่ะโทรเอารับสายถ้าไม่ได้รับเขาจะโทรกลับเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาติดธุระอยู่หรือว่าติดสายอื่นอยู่เขาจะโทรกลับเนาะค่ะเนาะ แอดมิน J แดงทำงานเนาะ ก็ ตอนนี้ ยอดเงิน เงินบัญชีน้องน่ะเพชรพารวยเพิ่นจำเบอร์บ่ได้ น้องยาย่านะนะเพิ่นจำเบอร์บัญชีบ่ได้เพิ่นเอาใส่บ่เป็นเนาะ เพิ่นใส่บ่เป็นเพิ่นก็เลยเอาใบเบอร์บัญชีเพิ่นแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปให้หรือว่ายอดเท่าใดก็ยังบ่รู้เพิ่นเพิ่งให้เบอร์บัญชีเพิ่นไป แล้วก็เพิ่นก็ต้องให้มาให้แน่นอนเพิ่นบ่มีไผโกงไผดอกค่ะท่านผู้ชมเราทำงานสายนี้จะไปโกงได้ยังไงดับดับมีแต่ดับกับจอดถ้าจะบ่ให้เนาะค่ะเนาะให้เบอร์บัญชีไปแล้วบ่ว่าเพิ่นสิ บ่ว่าเพิ่นสิ โอนบ่โอน แต่เบอร์บัญชีเพชรพารวยน่ะบ่มีเงินดอกคันโอนเข้ามาทั้งหมดเพิ่นคือสิมอบให้น้องเบิดเนาะค่ะเนาะ คิดว่าเบอร์เงินเพิ่นจะบ่มีในเบอร์บัญชี หรือว่าเพิ่นเพิ่นบ่มี ไลน์ ถ้ามี ไลน์ นี่โอนเข้าไปแล้วก็แจ้งใน ไลน์ หรือว่าโอนเข้าไปแล้วก็แจ้งโทรแจ้งชื่อเพิ่นเพิ่นถ่ายทำอยู่เพิ่นอาจสิบ่ได้รับเดี๋ยวสิกระชับให้กำชับให้ ถ้าไม่มีรับสายถ้าไม่มี ไลน์ อย่าไปอย่าไปให้เบอร์ตัวเองกับเขาเนาะค่ะเนาะ ชัวร์ๆคือเอาเบอร์น้องให้เลยยัง J แดงที่รับน่ะบ่เป็นหยังเขาเจ้าโอนมาให้ค่าครีม J แดงเขาเจ้าก็ฝากมาค่ะ เราเชื่อใจกันแล้ว เอฟ ซี J แดงเชื่อใจกันแล้วเพิ่นถึงโอนมาฝาก J แดงเนาะก็แอดมินเฮาเป็นคนรับงานเฮาก็บ่ทันได้ไปให้เพิ่นในบางครั้งแต่ว่าถึงเวลาที่ไปถ่ายทำเราก็ไปมอบให้ด้วยเนาะค่ะเนาะตอนนี้เพชรพารวยเพิ่นก็รับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้โอนเข้าไปแม่นหยังล่ะ
โอ้ย เสียบอิหยังอยู่เนี่ย
อยากจะกล่าวซอดที่ซอดยุ่ง
คลิปคลิปไผล่ะ
เจียนหนองคายนี่แหละ
บ่
แม่นไปไส
หาสังคม
ไปเถอะไปทำนี้สังคมให้เลี้ยว
บ่
ไปเลยมันพักกินข้าวเราบอกไปแล้วมื้อเช้านี่ลงล่ะ
เจ้าไปแล้วบ่ อืม
พักเที่ยงไปทายโลดเพิ่นกำลังทำงาน
เพิ่นว่าจังไดกับเจ้าเพิ่นว่าจังได
เพิ่นสิว่าจังได้มันก็หายแล้ว
อืม
ฝันมื้อคืนเพิ่นฝันว่า
ไหนเพิ่นมาล่ะตัว
ไผมา
ป้าลุย
ปะลุยบ่เออเดี๋ยวไปสังคมเพิ่นฝันว่า
อ๋อเออ
เพิ่นเขียนเลขอยู่ในน่ะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนยายกอง
มาเขามาโลดเขามาโลดเขามาโลด
เอามาก็ได้แต่มาถือตรงห้องแอร์ในๆพุ่นไปอย่าปาก
ยายกองกลับมา
อืม
จ้า
เอาคลิปนี้ตัดไว้ก่อน กระเป๋าก็ยังอยู่เด้อค่ะเด้อกระเป๋านำโชคกระเป๋านำทรัพย์สั่งกันเข้ามา กระเป๋ารวยๆเฮงๆ Jedank คือบ่รวย Jedank ใจรุ่นใหญ่ <laughs> ก็บ่ขาดมือเด้ล่ะ ก็บ่ขาดเด้ล่ะอันนี้สีสวยกว่าในคลิปเด้อค่ะสีสวยกว่าในคลิป รวยคำว่ารวยรวยนะชาลิติกระเป๋าเรียกทรัพย์เขาเจ้าก็ซื้อไปไว้หิ้งพระก็มีเป็นแม่แบบเอาเงินใส่ไว้เอาไว้เทิงหัวมันนอนไว้หิ้งพระบูชาเป็นต้นแบบของกระเป๋าก็ได้เนาะค่ะเนาะจะได้เฮงๆรวยๆ สนใจก็ทักมา สินค้า Jedank ขายเบิดแน่นี่อันนี้เม็ดฟูเสริมกำลังเพิ่นกินแล้วเพิ่นนอนหลับดีกินข้าวแซ่บ ยายขวัญเนาะ สุขภาพดีค่ะตัวนี้เม็ดฟู ละลายน้ำกินได้เลย น้ำสีแดงเป้งๆคือน้ำทับทิมนี่แหละค่ะ เอาใส่ในแก้วมันจะฟูขึ้นฟูขึ้นเบิดท่านก็กินมันจะเหมือนน้ำทับทิมเลยเนาะ น้ำผลไม้ หวยเซียนหนองคายมาวิเคราะห์กันบัดนี้ งวดก่อนเขาที่วิ่งเจ็ดเนาะค่ะเนาะบ่มีสามงวดนี้คือมีสามละค่ะ คันเขาตั้งงวดก่อนนี่ถือเบิดเด้นี่แปดเจ็ดสามนั่นนะ วิ่งเจ็ดกับสี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ถ้าเจ็ดมากก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ ถ้าสี่มากก็สี่หนึ่งสี่หกสี่แปดทีนี้งวดก่อนศูนย์กับเจ็ด เพิ่นก็ให้ที่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะนับแรก ก็ศูนย์หยังศูนย์ห้าศูนย์หยัง ห้าศูนย์ ทีนี้งวดนี้ก็ เจ็ดกับสี่สิมาตัวใดหรือสิมานำกัน เพิ่นตัวเด่นคือตัวนี้กับตัวนี้เนาะค่ะ แต่ตัวนี้เพิ่นก็เคยออกตัวนี้ก็เคยออกเด้แต่ว่าทางท้ายๆบ่ทันเคยเห็นออกจักเที่ยนะ เนาะ ออกแต่สี่ตัวนี้เด้ถ้าเคยออกนะ ตัวนี้ก็มาบ่อยตัวนี้ก็มาบ่อยตัวนี้ก็มาบ่อย ตัวนี้ก็มาบ่อย ถ้าถูกนะแต่ท้ายๆนี่บ่ทันเห็นถูก มีสี่แปดเจ็ดแปดนะคะสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดอ๋อตกกลับ แล้วก็ เจ็ดสี่หนึ่งนะคะเนาะ หลักร้อยเจ็ดกับแปด หลักร้อยได้แก่แปดกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาสี่หนึ่ง บ่ได้หาบ่มีเนาะค่ะเนาะหาบ่มี เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเบิง หนึ่งแปดสี่ เจ็ดหกสามจับคู่ จับคู่มาจั่งซี้ก็ได้ เจ็ดหกสาม หนึ่งแปดสี่มาจั่งซี้ก็ได้ เคยออกมาแล้วตรงๆเนาะค่ะเนาะ ตรงๆอย่างนี้ก็เคยถูกมาแล้ว หกสามบ่มี เจ็ดสามน่าจะมาแตงวดก่อนนี่ยังสิถูกเนาะ จับคู่ ขาดสามไปงวดก่อนนะ นะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะขาดห้า ตัวเด่นเด่นตัวใดประกอบเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นเบิ่งอ่ะเบิ่งหลายๆเจ้าเนาะ เบิ่งจนวินหัวพุ่นล่ะอ่า เบิ่งจนเมาพุ่นเลขพุ่นล่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็วิเคราะห์ดีๆสำคัญที่ตัววิ่งนะไม่เคยพลาดไม่เคยหลุดเนาะค่ะ สิบงวดจะหลุดสองงวดสิบงวดจะหลุดสองงวดอยู่ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมนะ เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่น เซียนหนองคายก็ทิ้งไม่ได้นะ เจ๊แดงอยากรู้ว่าเพิ่นมาตัวใด สิได้เบิ่งกับเจ้าอื่นณตอนนี้มาเจ็ดแล้ว มาสี่แล้วเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างของเพิ่นนี่เป็นได้บนได้ล่างเนาะค่ะเนาะ เอารอบประกอบกับเอาสังคมมาสี่เนาะ สังคมได้เปรียบเทียบแล้วสังคมมาสี่ค่ะมีสี่แปดค่ะเนาะ สี่แปดของช่างคมติดอันดับอยู่นะ อ่า เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันในงวดหน้า ถูกไปด้วยกันว่าซั่นเจ๊แดงนี่ล่ะ <laughs> ซ้ำบ่ถูกค่ะขาดทุนอยู่ค่ะซ้ำบ่ถูกเนาะ ก็ขอให้รวยๆ เอฟ ซี รวยเจ๊แดงก็ดีใจแล้วลูกดีลูกได้เจ๊แดงก็ดีใจแล้วบ่เศร้าบ่หมองดอกเดือนสกาวเขาได้พฤหัสเขาได้เจ๊แดงก็ยินดีนำถึงเจ๊แดงสิเสียแหน่ก็สร้างมันเถาะเนาะ เอาท่านผู้ชม แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเจ๊แดงรับฟังเจ๊แดงเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ